วันนี้โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ด้วยความเมตตา อนุเคราะห์แล้วก็ได้รับการอนุญาต จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีเจ้าวาดวัดสวนดอกพระรามหลวง ซึ่งเป็นผู้จัดการและก็ผู้รับใบอนุญาต ตลอดถึง คณะกรรมการบริหารโรงเรียนครูบาอาจารย์ ทุกลูกทุกคนได้มีส่วนร่วม มีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าปีการศึกษา 2558 นี้ น่าจะได้มีการเข้าค่ายคุณธรรมนอกสถานที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทุกปีเนี่ยก็จะเข้าค่ายปฏิบัติธรรมหรือว่าอบรมคุณธรรมทักษะชีวิต ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าปีนี้ ทางคณะผู้บริหารได้มองเห็นว่าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสถาบันธรรมาภิวัฒน์บ้านสบเติ๋น นะอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมาะ ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม.3 ม.6 ที่จะ สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมตอนต้นและตอนปลายเนี่ย น่าที่จะได้ศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่โดยเฉพาะการเดินทางเนี่ยทุกครั้งเราก็จะเดินทางด้วยรถบัส เป็นส่วนใหญ่ นะแต่ปีนี้ ก็เป็นมิติใหม่ ที่เราจะได้เรียนรู้ รอบเส้นทางรถไฟตั้งแต่สถานีเชียงใหม่ถึงสถานีแม่จาง อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง เพราะว่าประวัติศาสตร์รถไฟเนี่ย ก็มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลรัชกาลที่ 5นักเรียนบางรูปบางท่าน ก็ชีวิตที่จะเคยสัมผัส เดินทางด้วยรถไฟนี่แทบไม่มีวันนี้หลายรูปเห็นลูกเณรแล้วก็ดีใจแทน ครูบาอาจารย์ก็มีความตื่นเต้น ที่ได้ใช้บริการรถไฟฟรีการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะนั้นในนามของคณะผู้บริหารก็ ขออนุโมทนาขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของสถานีรถไฟทั้งเชียงใหม่แล้วก็แม่จางที่ได้อำนวยความสะดวกทั้งตอนขึ้นแล้วก็ตอนลง นะแต่สาระสำคัญจริงๆก็คือว่าการไปเข้าค่ายอบรมทักษะ ชีวิตทัศนศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ครั้งนี้เนี่ย มีเป้าหมายก็เพื่อให้นักเรียนชั้นม.3 ม.6 เนี่ยได้รับโลกทัศน์ที่กว้างไกล ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมสถาบันธรรมาภิวัฒน์ของท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยนะ ซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาเป็นพระสงฆ์เครือข่าย ที่ท่านเห็นความสำคัญที่จะได้สืบทอดศาสนาทายาทและพระภิกษุสามเณรที่ว่ามีแนวคิดในการที่จะช่วยเหลือสังคม เป็นเป้าหมายหลัก เราก็เลยว่า สถาบันธรรมาภิวัฒน์แห่งนี้น่าจะเหมาะสมกับการรองรับการเข้าค่ายอบรมทักษะชีวิตของนักเรียนม.3 ม.6 ของโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา นี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นอกจากนี้เนี่ยการเข้าค่ายอบรมทักษะ คุณธรรมทัศนศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 10 คือวันนี้ไปถึงวันที่ 13 เรียกกันว่า 3 คืน 4 วันนะโดยเฉพาะวันที่ 13 เนี่ยทางโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะ นะที่จะให้นักเรียน ชั้นม.3 ม.6 ได้เข้าเยี่ยมชมทัศนศึกษาความเป็นมาของโรงไฟฟ้าแม่เมาะถ่านหินลิกไนท์ ของอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นโชคดีของลูกเณร อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมให้งานโครงการอบรมคุณธรรมทักษะชีวิตของโรงเรียนในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีก็ขออนุโมทนาขอบใจทุกรูปทุกคนไว้ในโอกาสนี้ด้วย